เข้า 32 ตามต่องวดนี้แอดPoyให้แล้ว 16 กันยายน 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนฤดูกาลใหม่เปิดแล้วนะคะ สถานีต่อไป 16 กันยายน 65 นะคะ เปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขออก 332 83 นะคะหมุนยังไงให้ออกเลขเดิมโอ้ตายแล้วนะคะแหที่ว่าแน่ยังต้องแพ้เลขสัญจร สู้กับเลขเลขดันสู้กับวาซ่านะอะเหล่านักสู้ทั้งหลายนะคะ นักรบย่อมมีบาดแผล คนไหนท้อให้พัก คนไหนรักค่อยไปต่อนะคะใครไม่ท้อไม่พักก็มาติวกันต่อเลยนะคะสำหรับเลขที่เข้าจากทั้งหมดเลยที่ได้นำมาฝากมี 6 ใบด้วยกันนะคะ ทุกคนถือว่าน้อยมากๆเลยจากที่ได้นำมาฝากนะคะ ปกติแล้วก็จะเข้าประมาณเกือบ 30 สำนักเลยนะมาดูกันว่าใครวินบ้างในซีซั่นนี้นะคะ ได้แก่เลขของแอดPoy 4 งวดติดสุดปังนะคะ ทุกคนต่อมาก็คือเลขจากแอดมิสเตอร์บอลนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะ ตามมาติดๆที่เอาให้รวยเข้า 32 เต็มๆเลยนะคะ รวมไปถึงเลขของฝันเป็นจริงก็เข้า 32 เช่นเดียวกัน อาจารย์เอ็กก็เข้า 32 นะ สุดท้ายเลยก็คือเลขเด่นของอาจารย์เก้เด่น 2 กับ 3 มา 32 จริงๆนะ เข้าบนฟ้าเลยสำหรับเลขของอาจารย์เก้นะคะ นี่คือโฉมตัวเลข 6 เจ้าที่วินสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ จากที่แอดมินได้นำมาฝากทั้งหมดเลยนะคะอ่ะมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดใหม่เราต้องไปต่อแล้วนะคะ ในสถานีต่อไป 16 กันยายน 65 นะคะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดPoyนะคะทุกคน ซึ่งสถิติเลขของแอดPoyเนี่ยเข้ามาแล้ว 4 งวดติดนะคะ ทุกคนสุดปังนะคะ 16 กรกฎาคมให้ 05 มาเข้า ต่อมา 1 สิงหาคมให้ 49 ออก 94 16 สิงหาคมให้ 42 มาเข้า 42 และงวดล่าสุดเลย 1 กันยายนแอดPoyให้ 32 มาก็เข้า 32 เต็มๆเลยสำหรับงวดที่ผ่านมา ถือว่าสุดปัง 4 งวดติดๆกันเลยนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดPoyนะคะ เรามาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่งวดที่ 5 ซึ่งแอดPoyก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดที่ 5 16 กันยายนเลขจากแอดPoyนะคะ 3 ตัวจะมี 4 6 7 5 6 7 3 ตัวเด่นๆเลยก็คือ 367 ก็คือตัวเน้นของเขา 367 นั่นเองนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวของแอดPoyจะมีเลข 67 63 64 65 และ 68 นั่นเอง เจ้าของข้อมูลแจ้งว่าให้เน้น 2 หางนี้นั่นก็คือเลข 67 กับ 63 นะคะ ทุกคนอีกครั้งนะคะ ให้เน้น 67 กับเลข 63 นั่นเองสำหรับงวดนี้งวดที่ 5 ของแอดPoyถ้าเข้า 16 กันยายนนี้ก็ถือว่าเข้าติดกันทั้งหมด 5 งวดติดเลขของแอดPoyนะคะทุกคนสุดปังนะงวดที่ผ่านมาก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของเอาให้รวยนะคะ ทุกคนสำหรับเลขของเอาให้รวยงวดที่ผ่านมา 1 กันยายนให้ 32 มาเข้า 32 เต็มๆ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของเอาให้รวยนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงให้มาแล้วสำหรับเลขของเอาให้รวยนะคะ ทุกคนซึ่งสำหรับงวดนี้ 16 กันยายนเลขของเอาให้รวยให้มามี 60 62 61 และ 69 นั่นเองนะเด่นไปที่เลข 6 นะคะ 60 61 62 และเลข 69 สำหรับงวดนี้เลขของเอาให้รวยมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับชุดตัวเลขของเอาให้รวยงวดนี้นะคะมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ชุดข้อมูลใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าชุดข้อมูลที่แอดมินได้นำมาฝากก็เข้าแค่ 6 สำนัก 6 ใบนั่นเองนะคะสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะ ทุกคนแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองหนุ่มนาว่าให้มาสถิติตามภาพเลย คือเข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ ทุกคน 16 สิงหาคมเข้า 4 2 1 กันยายนให้ 2 3 มานะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 16 กันยายนแอดหนุ่มนาว่าให้มานะเป็นแนวทางจะมี 39 49 30 และ 40 นั่นเองนะคะ 39 49 30 และเลข 40 สำหรับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มนาว่างวดนี้ 16 กันยายนมาลุ้นกันว่าเลขของหนุ่มนาว่าเนี่ยจะเข้าเป็น 3 งวดติดไหมนะคะ เจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขของยายกระซิบนะคะ ทุกคนซึ่งเลขของยายกระซิบตามภาพนี้คือเข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะ ทุกคนแอดมินไม่เจอข้อมูลนะ ก็เลยไม่ได้นำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะและสำหรับงวดใหม่ 16 กันยายนยายกระซิบให้มาแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งเข้ามาตั้งแต่ 1 สิงหาคมเลยนะคะ 1 สิงหาคม 94 ต่อมา 16 สิงหาคมเข้า 83 และงวดล่าสุดเลย 1 กันยายนให้ 23 มาออก 32 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดที่ 4 ยายกระซิบ 16 กันยายนนี้เด่นไปที่เลข 7 นั่นเอง 2 หางเน้นๆจะมีเลข 72 กับเลข 76 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 72 และเลข 76 นั่นเองนะอ่าน 72 แล้วรู้สึกสะดุ้งขึ้นมาทันทีนะเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเลข 7227 ดังมากแต่ว่าไม่มานะทุกคนดังมากๆเลยดังมากๆนี่จะไม่มาอยู่แล้วนะคะทุกคนยิ่งเฉพาะเลขที่ดังตั้งแต่ต้นงวดเท่ากับไม่มาเลยนะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ยายกระซิบก็ให้ 72 กับ 76 มาเช่นเดียวกันแน่นอน 7667 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดPoyแอดPoyเขาก็ให้เน้นไปที่เลข 67สำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของยายกระซิบนั่นเองนะคะและมาดูกันสำหรับใบนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่เช่นเดียวกันนะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดใหม่ 16 กันยายนงวดเก่าก็เข้านะคะ 16 กันยายนให้มาเด่นไปที่เลข 5 2 ตัวก็จะมี 53 57 73 เม็ดเดียว 35 3 ตัวเน้นๆหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลข 537 นั่นเองนะอีกครั้งนะคะ 537 สำหรับงวดนี้ 16 กันยายนมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมสำหรับใบนี้แอดมินก็ไม่ทราบฉายาแต่ว่าเห็นว่าเป็นภาพท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 16 กันยายนนะคะทีนี้เรามาดูการที่เลขของแอดสวนแตงกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดสวนแตงให้ 23 นะคะทุกคนออกเป็นตัวกลับ 32 แอดมินเจอมาสำหรับงวดใหม่ 16 กันยายนเลยนำมาฝากเพื่อนๆแอดสวนแตงให้ 3 ตัว 413 539 243 713 และ 513 นั่นเองส่วน 2 ตัวจะมี 13 43 73 ฝั่งขวาจะมี 90 91 93 และเลข 85 นั่นเองสำหรับเลขของแอดสวนแตงงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาเรียกได้ว่าก็เน้นไปที่เลข 39 เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่า 39 เลขฝันนะคะทุกคน 39 เนี่ยมาจริงๆแต่ว่าไปออกออมสินนั่นเองมาก่อนกำหนดนั่นเองสำหรับเลข 39 รวมไปถึง 539 ด้วยไม่เป็นไรมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่ 16 กันยายนงวดนี้อาจจะเข้า 3 ตัวตรงๆอีกก็เป็นไปได้นะคะมาลุ้นกันว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะและมาดูการที่เลขของแอดดำแอดดำให้มา 16 กันยายนนะคะ 3 ตัวหางเดียว 276 2 ตัวจะมี 62 76 72 แล้วก็เม็ดเดียวแขนๆเลยสำหรับเลขของแอดดัมนั่นก็คือเลข 76 เน้นบนฟ้า 76 นะคะทุกคนเขาให้เน้นตรงๆหางเดียว 76 นั่นเองแน่นอนเลยเลขนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดPoyนั่นเองนะคะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับเลขของแอดดำงวดนี้ 16 กันยายนนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขของแอดหวังนะคะแอดหวังเกิดมาสู้ไม่ได้เกิดมาเศร้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดหวังให้ 23 นะคะทุกคนสำหรับใบนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่เช่นเดียวกันนะแอดมินเจอมา 16 กันยายนแอดหวังให้มานะคะมี 95 98 99 ฝั่งขวา 97 07 และเลข 67 นั่นเองนะคะ95 98 99 97 07 และเลข 67 จากเลขของแอดหวังนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 16 กันยายนว่าเลขของแอดหวังเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะมาดูกันที่ใบนี้นะคะสำหรับใบนี้เป็นเลขจากดวงเศรษฐีนั่นเองสำหรับงวดที่แล้วเขาบอกว่าให้ 2 3 มาก็ถือว่าเข้าและสำหรับงวดใหม่ดวงเศรษฐีให้มา 16 กันยายนเด่นไปที่เลข 6 มี 64 กับ 69 นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ 64 กับเลข 69 สำหรับดวงเศรษฐีงวดนี้ 16 กันยายนมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเลขของดวงเศรษฐีนะทุกคนก็ถือว่ามีเลข 64 ที่ตรงกันเลยกับเลขของแอดPoyด้วยสำหรับใบนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆ รับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ ไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้เราสอบผ่านสำหรับงวดนี้นะคะ ขอเอาไว้ให้ลิงถือเราเป็นคนมีมือไว้ถือเงินถือทองถือความสำเร็จเท่านั้นนะคะแอดมินเคยพูดไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องไปต่อในด้านดีเสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.